Sponsor by GT Game Store.
เอานะครับ สวัสดีครับผมกาโพผม newzkung และ
ไอโตะพี่น้อยครับ
ถั่วงอก พี่น้อย <laughs> พี่น้อยดำเนี่ย
โอ้
กับเกม3 วินาที 30 วินาที
ฮีโร่แตก
hero อะไรไวๆนะ
แตกไวครับ
อ่าฮะ
Ready เลยครับแหม
ready ตั้งตังกัน1,000
รู้ว่าอ่อนให้ครับ รอบนี้ฮีโร่เป็นของผมแน่นอนครับ
ไม่มีทาง โอเคมาดูกันว่า Two Hero จะเป็น Two Hero เช่นเคยหรือไม่
แหมเป็นดีแท็กฮีโร่ไปเลยครับ ผมทูฮีโร่แล้ว
โอเคเริ่มแล้วลุย
เก็บเวลก่อนตามสูตร
อันนี้ก็เป็นด่าน4นะจ๊ะ โหดร้ายกว่าเดิม
ว่าผมเปลี่ยนความคิดดีกว่าครับ นี่ การที่เราจะแข็งแกร่งได้นั้น
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
เราจำเป็นต้องมี item ต่างหาก นี่ครับ
มีอะไรบ้างเนี่ยเลเวล
item ก่อนเป็นยอดดี
เคฟเหรอ level up คืออะไรวะมีดาบด้วย
ผมมีดาบมีชุดยังรอครับ
โอเคโดชุดมาโดชุดมา
ผมเป็นฮีโร่ตัวจริง จ่ายตังค์ด้วยครับ
เดี๋ยว
3 วิ
โอเคตายเรียบร้อยแล้วจ้า
ครับเยี่ยม แล้วทำไมมันมี dungeon เยอะครับ อ้าว มาโจ้ของผมทำไมเนี่ยครับ
ไม่ค่อยแน่ใจ รู้สึกในเมืองจะมีให้อัพ dungeon สักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะ
โอ้ทำไมมันน่าจะมีสะพานข้ามไปทีละเกาะหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะผม
ผมว่าเป็น dungeon มันเป็นทางไปต่อนะ ให้เดานะเหมือนเกมมาริโออ่ะลงบ่ออะไรเงี้ย
อ้าวเหรอครับ อ๋อ ลงบ่อไปโผล่อีกฝั่งนึงเหรอ
เฮ้ยอย่ามาโดสิ
เปล่าครับ ไม่ได้ตั้งใจมันเข้ามาเอง เกาะมันแคบไงครับ
เลย
เฮ้ย จ่ายตังค์ที่ไหน อ๋อ นี่เจอแล้วเกาะมันแคบครับความจริง เฮ้ย เลือดน้อยนี่หว่า ลืม
เอ็ดเคฟครอส
ยำไม่เคยลืมเหลือง
พีแม็กคืออะไรวะเดี๋ยวนะ
จ่ายกินยา อ๋อ กินแล้ว โอเค ไปขุดทองกันครับ
โอ้
ขุดทองกัน
ขุดอะไรขุดทองนะ
ไปขุดทองกันครับ เข้าเมือง
ไม่ อย่าให้ต่อยขุดทองเขาอย่า
ไม่ ผมไม่เคยแย่งเลยครับ มันไม่ได้ตั้งใจ
แย่งไม่กลัวโดนขุดทองอะ
ขุดทอง
<laughs> เวลา
จ่ายครับผัดกันก็ดี
จัดไป
เหรียญทองมาแล้วผมก็จ่าย
อันนี้คืออะไรวะ ทอล์ก switch can eater on
เก็บเวลไปครับ โอ้ เวล 11 แล้วผมเข้าเมืองนะครับ
switch on off คืออะไรวะ มีปีศาจอยู่
เฮ้ยเอาเข้าเมืองไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งอ๋อ
อ๋อเหรอ อ๋อเออว่ะ
เจ๋งครับ แล้วบอสมันจะอยู่ไหน โอ้โตตะเวลา
เดี๋ยวนะไอตัวอยู่ใกล้เมืองปะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจ่ายให้
โอเค
เรียบร้อยครับอุ้ยมีหมวกด้วย
ถึงบอสแล้วนี่หว่าอย่าโอ้โหโว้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 จะ
เดี๋ยว เอ้านิว บอสที่ไหน
โหดร้าย
โอ้ เป็นไงครับชีวิต
โอ้ โหดมากตรงบอสตรง เกาะบอสโคตรโหดอะ
โอ้ ผมไม่เจอเกาะบอส เอ้ย เต่า โอ้โห ตีเต่า เอ้ย ทำไมตรงนี้มีบ่อพิษวะ
โหดร้าย ที่สุด
เอ้ย ผมว่าไม่ดีแล้ว เดี๋ยวผมออกจากบ่อพิษไม่ได้ เอาที่ไหนวะเนี่ย
บายเฮ้ย
เฮ้
ไอตัวเปิดสวิตช์อะไรวะเฮ้ย
เออไม่รู้
เฮ้ยอัฟโฟเฮ้ยอย่าเพิ่ง
เวลา
ไม่ จะ
พี่นิว โอ
เราข้ อโทษเขาเจอเมืองก่อน
อาวุธผม อาวุธผมเมื่อกี้มีหัวแอฟโฟด้วยอ่ะโอ้
เห็นแล้ว
โห
เออขุดทองขุดทอง
โอ้ ไม่ โอ้โหชุดเกาะอาวุธโอ้ตังหมดเลยครับตังหมดแล้วไม่จ่ายเวลาไม่พอรู้สึกอย่างนั้น ตังเหลือ 200ครับ
กำเลย เดี๋ยวพอจะมีสัก200ไหม
<laughs> มีอยู่275ครับ โอ้โห
100เดียวเองค่าเพิ่มเวลา100เดียวเอง
เยสเอาเขาเริ่มใหม่ด้วยเหรอเวลา
ใช่
เจ๋งครับอย่างนี้ยังพอ อู้ ยังพอสมน้ำสมเนื้อสมชาย
สมชาย
อัก
สมชายคืออะไร
ไม่รู้ครับไปแล้วอย่าอยู่ใกล้พี่นิวครับ
เอากรรม
ซื้อโล่ดีกว่าไหม
ไงงั้นล่ะ
จ่ายเวลาเรียบร้อยรวย ทำไมตามมานี่ครับ
What the นี่อะไรเนี่ยฮะ
มาสุดยอดเอ้า switch on กันอีกแล้วคือ
Switch on คืออะไรวะ
อะไรที่ผมกด
What the นี่บอกอะไรเนี่ย What is this
อุ้ยโอ้โหแมวน้ำ
ที่นี่ที่ไหน What มันใน switch on ทำไมเนี่ย
โอ้เลือด แปดเดี๋ยวครับตังผมเหลือ300ไม่น่าจะจ่ายพอด้วยครับ
อือฮึ
ตังเหลือ300 400แล้วโอเค
เออโอเคเดี๋ยวจ่ายให้จ้ะ
อุ้ยทำไม
โอเค
แล้วบอสอยู่ไหนเอ้า
มันบอกเป็นสวิตช์มี switch on ทักอย่างหนึ่งนะแต่ผมไม่รู้ว่า switch on คืออะไร
โอ้ golem
Land monster
โอ้ golem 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 เลือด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 ยังไหวยังไหวโอเค
อ่าฮะ เป็นล่า monster ดีกว่าเขาทำใหม่บอกว่าเนี่ย
หามอนตัวนี้ดีกว่าเป็นยอดดีครับ
รู้สึกไม่น่าไหวแล้วตอนนี้
โอ้ golem golem
เราจะเก็บเวลต่อไป
โอ้กลับครับกลับไงวะกดตัว C เหรอ เข้าเมืองเข้าเมืองจ่ายเวลา
อือหือ มีตังค์พอปะ โอเคโอเค
ได้โอ้ซื้อไม่ได้ก็ออกซะออกไงวะออกไม่ได้เออไม่ชินกับปุ่มเลยครับ
<laughs> เช
มีของไม่มีเวลาไม่มีตังค์
ขอลองลุยเอาเฮ้ย
เอ้ยเอาที่ไหนเนี่ยครับทำไมมาที่เดียวกันได้แล้วบอส
What the ที่นี่ที่ไหนเนี่ย What อดี skeleton
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีที่จ่ายเวลานะครับ
เดี๋ยวนะกลับก่อนกลับก่อน
เวลาอยู่ไหนจ่ายที่ไหนจ่ายที่ไหนปราสาทเอ้าบอสเหรอไม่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 
ไอตัวจะเป็นสู้บอสไอตัวจะเป็นทู hero แล้วเว้ย เย็ดไหวเปล่า
โอ้ย ผมเจอบอส
ไหวเปล่า
วิ่งหนีครับวิ่งหนีได้
เดี๋ยวนึกว่าจะ
ผมเริ่ม
โดนซัดไปแล้ว
คือผมเข้าเมืองจะเข้าไปจ่ายเวลาเป็นปราสาท โอ้
ถ้าสีแดงๆเป็นปราสาทนะจ๊ะ
โอ้จะจำไว้ว่ามันเป็นปราสาท
แล้วก็ไอตัวช่วยจ่ายเวลารอบหน้านะ <laughs> ผมไม่ไหว
ได้แล้วครับมีตังมีตัง
ไปใกล้หมดก่อนนะ
ก็คนรวยครับ อย่าป่วนแล้วกันครับ
อาจจะ
น่าได้แอปเปิลรองเท้าโอ้โหนันยาง สั่งได้ดังใจอู้ตังหมดแล้วเหลือ7โอ้โหตังเหลือ7โอ้ย
ผมเหลือ500เดี๋ยว
เดี๋ยว
ต้องรีบเก็บตังค์
เหลือ 7เลยครับโอ้ สุดยอด
ขอลงดันเลยแล้วกันลงบันได
อุ้ยพิษไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไม่ใช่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 ดันเหรอวะ บอสนี่มาอะไรรู้สึกแบบนี้เปลี่ยนไป
ดันอะไรครับอุ้ยอุ้ยนี่เกาะอะไรเนี่ย
รู้สึกงงไงไม่รู้อ่ะ what the
เทค
รู้สึกแหลกอ่ะเดี๋ยว
เวลา
พอเหรอวะ
ไม่พอตังไม่พอ
720พอปะ โอ้โหเหลือ20แล้ว
เออเก็บตังค์ด่วนเลยครับปา
เหลือ 20แล้ว
เก็บตังค์มีที่ไหนที่เก็บตังค์ไวๆบ้างโอ้
คุณพระ คุณแม่คะ
ไม่มีแล้วโอ้วิว23แล้วครับผมว่ามาเจอกันที่บอสดีไหมครับ
มาไปเลย
ไหว
ไปกันเลย
แม่สุดยอดไปเลยครับ
แล้วไปไงวะไปไงวะ เดี๋ยวนี่ผมไปไม่ถูก
<laughs> ผมจะได้เป็นทู hero แล้ว บอส
800แต่ว่าไม่ไหวอ่ะไม่มีตังค์พอ อ้าว
เอาค้าง
ไม่
ขี้โกงเลยครับ
ข้าคือทูไม่ใช่เหรอ ข้าเติมทูแล้วอ่ะอะไรปีน้อยอะไรไม่จริงอ่ะ ดูหัวเขาสิ
ด้วยความเกรียนครับ เราต้องตีบอสนะแจ๊
มิน่า เขาถึงเรียกว่าทรงผมแอฟโฟทำให้มีพลังบางอย่าง
เราต้องตุยบอสนะแจ๊
ไม่ข้าคือ fake hero เหรอ
ชนะแล้ว เป็นไงครับเห็นฝีมือของผมหรือยังครับ
มาแก้มือกัน
แก้มือ
โอเคตอนนี้ก็มาลุยกับด่าน5ซึ่งมัน
อ่ะจะ
น้ำตาลจัง แปลกจุงในด่านนี้ โอเค ไอโตเข้ามายัง
น้ำตา ไหนครับผมเห็นด่านซีอ่ะ
ผมอยู่5แล้วจ้ะ
เฮ้ยทำไมผมเห็นในจอมันด่านซีอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะได้เห็นด่าน5แน่นอนจ้ะ
เดี๋ยวดิจริงๆในจอผม hero vs hero 4
กำ
เห็นแล้วครับ5แล้ว5แล้ว5แล้ว
มาด่านนี้จะเป็นยังไงก้อนหินเต็มเลยอ่ะ
มีการเกิด
สวัสดี
delay ready แล้วครับ What the
เมื่อกี้เห็นหัวไอ้โตเป็นอัฟโฟอยู่อ่ะ
F เอาของจากด่านเก่ามาได้ไม่บอก
กำ มันแหลกจังวะ
อุ้ย เฮ้ยลืมไปซื้อของก่อน
สวัสดีแอะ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 เร็ว
สูต รสำเร็จความสำเร็จนะต้องซื้อของก่อนครับ
What the level up คืออะไรวะ
คุยกับลุงครับ
Watch yourself ลองตัวเองนะ
ไอ้เย่
ที่นี่เป็นเหมือนเขาวงกตนะจ๊ะอ่าฮะ
เดินกลับมาทาง
จริงเหรอ ไม่สนใจ
เฮ้ยมีเหมือนมีวงเวทข้างบนด้วยครับโอ้หน้าผจญภัย
วงเวทอ่ะจ๊ะ
เฮ้ยมีหลุมศพด้วย
ไหนว่า
เฮ้ย10 นาทีเดี๋ยวเวลา เฮ้ยโอ้โห
ไม่ต้องห่วงจ้ะฉันจ่ายตังค์ทันแน่นอนจ้ะ
ดีครับดีดี
โอเค เติมเลือดจ้ะ
เยี่ยมครับ
ไปลุยต่อ
แม่
มา30 วิต้องเร่งๆกันหน่อยแล้ว รู้สึกเราเริ่มใจเย็นขึ้นนะแต่ที่เราเล่นมานานแล้ว
เล่นมานาน เล่นเป็นแล้วใจเย็น โอ้ย
วอตนี่บ่ออะไรอ่ะวอไหนแล้วเดินผ่านบ่อมีตัวอะไรผมมาปะวอตอดีแจ้ อ่อนจุง
อะไร
นึกว่าจะโหด
เฮ้ยเวลาเดี๋ยวชนะมอเตอร์
ไอตัวจ่ายแล้วไหม
Z Z C C กดตัวอะไรวิ่งครับเฮ้ย
เฮ้ยไอตัว จ่ายก็ได้วะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงใจแต่แล้วโอเค
กดตัวอะไรวิ่ง อ่ะอ๋อจ่ายทันดีมากครับเดี๋ยวตาหน้าผมจ่ายแน่นอนครับ
จ๋า
หมวกเหรอ
วงเวทคืออะไรอ่ะ what the level up
ว่า อัศวินมา
level up เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อะไรอะมีแท่นหินบังอยู่อะ
สปาร์ตัน
what
สปาร์ตัน
เป็ดพะโล้ไม่ใช่คนละเรื่อง
เป็นทะโลอะไรครับ เกี่ยวอะไร
เป็นฟัดโลดา
อ้าวทำไมแต่งตัวเหมือนผมตามเทคเลยครับ
ฟัดโลดาเป็ดพะโล นี่ตูด องค์มังกร
นี่คืออะไรครับสัญลักษณ์กระดูกกะโหลก
ไม่รู้สิ ลองดูสิ
เข้าถ้ำกันไหมครับเข้าถ้ำเนี้ยข้างล่าง
เห็นแล้วแจ้แต่ว่าไม่รู้ what นึกว่ามีตัวตัดโผล่มา
เวลา
เวลาเดี๋ยว
กดตัวอะไรวิ่ง ครับ
X X X จ้ะ
X X อ๋อ X X X
รอบหน้าตัวจ่ายเลย
โอเคครับเดี๋ยว เล่นสนุกไหมครับอ๋อก็สนุกครับ ใครทัก stream ตอนนี้
<laughs> กำเลยเอ้ย มาใครมาสู้มาไฟกับฉันมา
ยากครับโทษทีเราไป
อันนี้มันคืออะไรอ่ะมีวงเวทวัดเดอร์ฮัลโหล
ศพ
เวลาไอ้ตัวไปจ่ายเวลาเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวมันอยู่ไหนครับ X
X X ไปเลยวิ่งไปเลยซ้ายซ้าย ไอ้ตัว
จ่ายทันครับแม่ชิวๆโอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีเสื้อ
Danger
อ้าว
เห็นไหมคือผลมันต้องจ่ายเพื่อที่จะหาวิธีทำลายแผ่นหินนะครับ ต้องหาที่
Danger อะไรคือ danger ครับ
โว้หวัดดีอันตรายคือตอนนั้นมันจะโหดกว่าปกติเดี๋ยวใจเย็นๆ
มันก็ปกติด้วย โอ้ยเอ้ย
มาว้าวได้อะไรอ่ะ
อ้าตาย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเวลาไอ้ตัวจ่ายเวลา โอเคโอเค
โอ้ โอ้ย ตายแล้วเวลตามพี่นิวเลย
<laughs>
บังอาจ โอ้ danger
วู้โห เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เห็นนะว้าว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 โอ้โห
อะไรครับ
มันโคตรไวตัวอะไรไม่รู้อ่ะทางซ้ายตรง danger ไวมากไวมาก
What
เย้เวลา
ไม่ครับหลุมศพนี้ต้องไปจ่ายเปล่า
ต้องมีวิธีสิเดี๋ยวหาวิธีกัน ผมไม่เข้าใจมันเลย
What the danger โอ้ตัวเดิมเหรอมาไฟกันหน่อย
มาเข้าไปหวัดดี
ไอ้หนู เอาเว้ย
ชิลมากครัช
ชนะ
อีหลอด gate open แล้ว what the เฮ้ยประตูเปิดแล้วเหรอ
แม่ต้องชนะผีครับมันถึงจะผ่าน danger zone หรือเปล่า ว่าใช่อ่ะ
เอ้าตรงไหนเปิดวะ
ตังเหลือ 300
ไหนเปิดวะ
อ้าวไหนเปิดครับที่พี่นิวบอก
What มันเขียนว่า evil อะไรสักอย่าง open แล้วผมงงเหมือนกัน
อ้าวผมชนะผีแล้วมันเปิดตรงไหนวะ เดี๋ยว
What just sell the Lord here are like a mess
ตัง เวลา
เดี๋ยวจ่ายให้ไม่เป็นไร
โอ้เหยียบพิษอ๋อ เหมือนจะเจอแล้วครับ ทางเปิด นี่ไงชนะ
เอ๋
เย็ดโจ เจอปราสาทบอสไม่นะ ไม่โอ้พี่นิวมาสู้บอสกันครับ
อ๋อนี่อย่างนี้
นิวข้างบนมา
มา What the ตัวอะไรเนี่ย What the what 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 what
มาครับมาครับตุ แต่งตัว อะไรโกงครับ
จะวิ่งไป ฟันมันเลยฆ่ามัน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 เลือดไหลนอง
hero เป็นของผมเวลา
ไม่อาจจะ
ใครได้
ใครได้
โอ้ผมเอาหัวโมงเนี่ยดูก็รู้ครับ
ผมมีจอมันอะ มีชี้มันอะที่มันอยู่อะ ทุยโลคือ
มองอัด
ข้าเอง เย
อะไร
้
โกงอีกแล้วเหรอ
นี่แหละเมื่อเติม True ก็เป็นงี้เลยครับทุย
วิ่งโกงครับวิ่งเข้าไปหาบอสก่อน
<laughs>
โกงโกงไม่ดีครับ ไม่ยุติธรรม
ในที่สุดเขาก็คือได้คืนบัลลังก์ hero ที่แท้จริงแล้วตบมือ ไอ้ตบมือ
งานผู้เล่นดีที่โกง
<laughs>
ดาบ ดาบอะไรด้วยนะดาบโค้งงอเหมือนดุน
เหมือนที่ไหนของนายเหมือนดุนมากกว่าแข็งด้วย หนีเลย
นี่ ต่ออีกสักด่านไหมครับเอาไงครับ
ต่อเลยไหมหรือว่า
ต่อเลยครับต่อเลย
โอเค
สู้ครับ
ด่าน6นะครับ
สร้างเลยครับ
สร้างแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคเข้ามาได้เลย
รอบนี้แหละ
ด่าน6
โลกเป็นของผมครับ
ด่าน6เหมือนเกาะสักอย่างหนึ่งนะจ๊ะหน้าตาเหมือนกับ
ต้องมีการตุ๋ยบอสกันเกิดขึ้นแล้วครับ
อะไรวะเหมือนเคอร์บี้กัน
คือพี่
<laughs> รู้สิ
ผมเห็นด้านห้าอีกแล้ว
ช่างมัน
เกิดการ ทางเซิร์ฟเวอร์อ๋อเห็นแล้วเกาะในเคอร์บี้ของพี่นิว
<laughs>
ตรงไหนเคอร์บี้
ต้องมองด้วยใจจ้ะ
มองด้วยใจ มองใส่
มาเข้าเมืองก่อนเลย
โอ้ยนั่นสูตรผมนั่นน่ะต้องไปซื้อของก่อน ค้างอ่ะทำไมรู้สึกแปลกๆไอ้อะ
<laughs> ฮัลโหล what the เฮ้ยอะไรวะเสียงเหรอ ระวัง มีพื้นแตกด้วยฮะ
อะไรไม่อ๋อ
เฮ้ยอะไรวะโอ้มีรู <laughs> what the มีรูอ่ะ
ตามีรูมีพื้นสั่น
what the มีรูอ่ะ
enemy หายไป
มีรูด้วย what
เชื่อไม่เอาโอ้ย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 
เดี๋ยวเวลา
ตาคืออะไรครับเวลาเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าครับ
เดี๋ยวกูไป
เฮ้ยจ่ายเลยเหรอจ่าย ใครจ่ายครับจ่ายใช่ไหม
เอ๊ะ เอาไอ้ตัวจ่ายแล้วเหรอ
ใช่ครับ
มันไม่มีค่าอะไร
เวลาไม่มีค่า เอ้า อุตส่าห์จ่ายนะครับเวลามีค่าครับโอ้สั่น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 โอ้ย
จ้า อ๋อมันมีรู
พื้น
ถ้าเกิดเราเดินไปจุดที่มันมี รูได้ก็อาจจะตกรูใช่ไหมเนี่ยโอ้ my god
ไม่ลองครับไม่ลองไม่ลองไม่รู้โอ้
เชิญจ้ะเดี๋ยวอาจจะ
เอ้ยเห็ดเฮ้ยเฮ้ยเอาคิวเอาไปเหรอ
ตัวจะมาเลยจ้ะตัวจะมาเลยจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วจะทำไงอ่ะโอ้เวลาเหี้ยอ๋อจ่ายเวลาแล้วลูกหายด้วยครับ
เก็บเวลกันสิจ้ะตัวเธอ
ฮะ กินยากินยา
บีเซาแคนอ มีสภามี ไอ้นั่นอยู่อะไรวะ <laughs> ลืมว่ามีอะไร ช่างเถอะ
มีรูไงครับเอาแล้วพี่นิวมาตุ๋ย monster ผมทำไม
เมตุ๋ยจ้า
ตุ๋ยขนาด
โว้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 โอ้ my god
นี่สปาร์ตันนี่ว่า
บายบาย
โอ
นี่มันตั้วอะไรวะเดี๋ยวเวลา
นี่อะไรเอ้ยไม่เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยยา
จะ
อะตาย ของหายเดี๋ยวพี่นิวของหายไปไหนครับ
no เวลาหมดพอดี ตังค์ไม่พอซื้อเมื่อกี้
เกิดได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาชนะได้ไงวะ โอ้แต่ของไม่มีเลยโอ้เลือด
เก็บเวลเก็บเวลใหม่เก็บเวลใหม่
รู้สึกแหลกๆครับตอนนี้ขอโทษถ้าแหลกนะครับ
อุ้ย มันคือรูอะไรอ่ะฉันไปทางนั้นไม่ได้
เออ เอาเมื่อกี้ไม่ได้จ่ายเวลาเหรอครับหรือยังไงมันถึงเป็นอย่างนี้
จ่ายไม่ทัน
อ๋อดีแล้วผมตาย <laughs> ดีดี
เหมือนกันผมก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
โอ้ย
เดี๋ยวนะไม่มีดาบเลย โหเพิ่มกันสอง เพิ่มเพื่อ
ว้า
ไม่ตายเถอะ
นะมากา
มาเก็บเวลเก็บเวล
ว่าทำไมรูมันอย่างเยอะอย่างนี้เยอะๆยาวๆเฮ้ย
เวลา
เวลา จ่ายวะเนี่ยโอ้ตังค์เหลือ200เลยครับ
พอปะ
ช่างโหดร้ายเหลือเกิน
ทางผม69อยู่69
มา
What the
ไฟภูเขาไฟระเบิดอีกแล้วครับ
รู้ไม่น่ากลัว
เพราะว่า
แล้วทำไมเมื่อกี้มันมีบันไดวะ
พวกมดปลวกตั๊กแตนทำไม
อู้ บันไดโผล่มาได้ไงเดี๋ยวนะผมต้องเก็บไว้ก่อน
โอ้ยรูอีกแล้วถ้าตกรูเป็นไรไหมครับต้องตกไม่ได้นี่หว่า
ลองสิลอง ต้องเปิดก่อนถึงจะรู้ว่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว10 วิเฮ้ยเฮ้ยเวลาเมืองอยู่ไหนเมือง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  เมืองเมือง ยื้อใจโอ้โห1 วิสุดท้าย
โอ้ยเฉียดไป
รู้สึก ทำไมอย่างนี้เนี่ย ตังค์ไม่พอจ่ายรอบหน้าแน่เลยครับ
รู้มาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เมือง
โอ้
อ๋อโอ้โห
เกือบรัวๆไอ้ตัว
คือรูนี้มันต้องการอะไรจากเราครับ
ต้องการบังทุกสิ่งทุกอย่างไหม
เออเลือดเหลือ9 what the fuck เอาปิดเอารูปิด จะซื้อเลือดที่ไหน เฮ้ยซื้อเลือดแล้วไม่มีตังค์จ่ายหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวผมจ่ายให้ไม่เป็นไร
โอเคครับจ่ายจ่ายจ่ายด่วนด่วนด่วนเลย
โอเคเรียบร้อย
ครับผมว่าไปสู้บอส monster กันไหมตรงฝั่งขวาครับซีขวาบันได
จะ ป่ายังไม่รอดเลยจ้ะ
เดี๋ยวช่วยกันสองคนครับ
รู้สึกป่าโหดร้ายมากเลยจ้ะ
น่าจะไหวคิดว่า
แน่ใจ
มาครับเข้าแล้วครับมันเยลลี่เจดดี้อ้าวดิวโด
เอ๊ วิ่งไป แสงหน้าโอ้ยเอ้าว่าเด้อ
ไปได้ ยา
ไงงั้นล่ะ
อะไรกัน
เวลา
เวลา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 โอ้โหเอ้ยจะ
ได้แล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ไม่ได้ <laughs> เป็นไงครับ ด้วยพลังของยาลาไนก้าของผม
เป็นไงอะไร ไอ้ตัวแม่งไม่เอาเยอะจริงๆเลย
<laughs>
เฮ้ย
59ครับ สุดยอดไปเลย
ไม่ยอมไม่ยอมตังค์หมดแล้วนายโต
รอบนี้ที hero ครับ
รอบหน้าช่วยหน่อย
ฮีโร่ hero ครับนะ โอ้โหเมืองยังสงบสุขเหลือเกิน
ไอ้โตมีตังค์ไหม
จ่ายครับจ่ายแล้วจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
โอเค
ตังค์หมดแล้วครับ300
มาลุย
ว้า
มาสู้กันตัวอะไรก็ช่างมันมาสู้กับฉันมา
เฮ้ยไฟ
ไหนคืออะไรเนี่ยคือตัวดุนใช่ไหม What the meat boss คืออะไร
โอ้ เลย เฮ้ยตังค์ไม่ขายแน่เลยว่ะ
What the
เฮ้ยอย่างนี้ต้องตุ๋ยบอส
เฮ้ยมันตัวอะไรเนี่ยมันโหดร้ายจังเลยวะ
อย่างนี้ต้องตุ๋ยบอสกันเกิดขึ้น
ว้าวไม่อาจารย์ตายเหรอ
อ่อนหัดครับรอบนี้แหละ hero ที่แท้จริง
ชิชะ
เฮ้ยตังไม่พอ hero ตัง
ผมเหลือแค่ 220เอง ไม่พอเหมือนกัน
พอ hero
โอ้โหพออีกไหม
ไปตุ๋ยบอสแล้วตังเหลือ100 เดียว บอส ต้องวิ่งเข้าบอสแล้วครับตังไม่พอ ไม่งั้นชีวิตจะหาไม่เฮ้ยมาสู้กันเฮ้ยสู้ไม่ได้นี่หว่าสู้ไม่ได้นี่หว่า
ทำไม <laughs> เลือดไม่พอ
เฮ้ยแล้วใครจะเอาตังจ่ายยังไงเนี่ยเฮ้ยไม่ดีแล้วครับ
ไอ้ตัวกลับมาก่อนดิ
เอ็กเทค หนีแล้วครับหนีบอสมา หนีออกจากการต่อสู้เฮ้ยตังพอ
ผมเหลืออยู่ 500อ่ะ
ตังไม่พอตังเท่าไหร่900เลยครับ
900ผมมี500เองอ่ะ
เฮ้ย ลาก่อนอาวุธที่แสน
<laughs>
ค่า โอ้อาวุธผมเลเวลผม
ชีวิตโหดร้ายอ่ะ เว้ยผมเหมือนกัน
หยุดทำ